แล้ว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 เราเราเรามองไปอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรเหวอเลยขนาดเราไม่กลัวความสูงนะ
เออ
เอ้า ทำไมดูมันไกลวะแต่พอมาตรงนี้มันสั้นแค่เนี้ย
อ่า
ถึงแล้ว
เออ
แค่เนี้ย
มึงเกาะนนเดินไง
เออ
อ๋อเขาตีไปกลับ
ถ้าตีไปกับ
เจี๊ยบมันดังอะไรวะกระหล่นไหมน่ะ
ไม่หรอก นี่เขาสร้างอะไรวะเนี่ย โอ้
โอ้โห
ย สยอง
ก็สนุกดีนะ
ไม่อะ
แต่ฮ่องกงมันแล้วมันเป็นแบบนี้มันมาตรฐานนี้มันใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้เยอะ
ใหญ่กว่านี้ค่ะ ก็น่ากลัวนะ
แปดคนอ่ะ
ก็น่ากลัวอยู่
ก็น่ากลัวอยู่ว่ามันสูงไง แต่แต่แต่แขนมันมันไม่สามารถออกไปได้อย่างนี้นะมันเป็นกระจก
อ๋อปิดหมดเลยนะ นี่ไงเฮอริเคนไม่มีใครเล่นเลย น่ากลัวจัด โอ้ย Dreamworld ก็อยู่กลางกลางกลางทุ่งนา
นี่นี่เล่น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 
เออ ก็มันหรือ
อืม
เออไม่น่าหนุนตัว
เออว่ะเมื่อกี้ตอนที่สองใจอยู่นะจะไปหรือเปล่าวะ
เนี่ย อันเนี้ยเจ๊ไปเห็นว่า
สูงกว่านี่
สูงแล้วกระเช้าเลยอ่ะมาดูน่ะ